อ่าพระอาจารย์เพิ่นสิบวงสรวงว่าซั่นเพราะว่า
พระเจ้าหาพระองค์เลย
เลี้ยงเทวดาเพิ่นเด้เพิ่นให้เฮาแล้ว
อืมเรียนเทวดาเรื่อง
อืม แม่หนูกระเบื้องอยู่จ้าว่าสั้นคุณ ตะพิษ โอ้ยภาษาพี่น้องเพื่อนบ้านคนละอ่านบ่ถือ
ภาษาลาวแล้วอ่านวัตพิษ
คุณตะพิษพี่ลาแดงว่าสั้น
แม่นบ่ล่ะ
อ๋อพี่ลาแล้วพี่ลาแป้ว
โอ้
โอ้ย
มาอ่านแล้วแต่อันอัน
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นภาษาเพี้ยนบ้านนะครับ
ใกล้ๆหูเจ้าของพิล่าแดงเพิ่น
ภาษาอัน ฟังสปป
พี่น้อง ฟังโตปัวเล่า
อืมแค่โอนติดนะมี่ โอ้มากินได้เหรอเว้ย
โอ้ย
ว่ามีอัน
ภาษาไทยนะจ๊ะเพื่อนคุณคุณตะเพีย
อิ่ม
เราอยากให้กิน
ร เราเรา คุณตะพัด
ห่อได้บ่ กันบ่กินห่อได้บ่อิ่มอยู่ตอนนี้เออเอิ้นดูหมดเว้ย
เอิ้นดูติ
ฮอนี่บาทนี่
คอยห้าบ่ถือกเหรือครับ งูขึ้นรถ ลัดมานี่ซื้อตั้งแต่หาสามกับหกสามพี่น้อง
เริ่มเก้าหนึ่งบ่
เก้าเนื่องนั้นบอกซื้อจังไดก็บ่ซื้อนี่คือคนบ่มีดวงนะครับ
มันสิเจือก
มันจิจือ
ย่านถือคักบ่ เดี๋ยวนี้ยังอยู่อยู่ครับงูนั่นน่ะ ยังบ่ออกอยู่เพราะว่ามันออกวันเหมือด มันยังหาสามครับ หกสาม
กินบ่ทัน
ห่วยคือว่าจังสั้น ก็บ่มียอดเบิ่งล่ะเนาะ YouTube มีแต่น้ำบ่มีเนื้อว่าซั่นบ่ค่อยเต็มปานใดจ้า
อืม อืม
คนก็บ่ค่อยอยากเบิ่งล่ะจ้าถ้าเป็นแบบนี้
อืม
เอา
คนอื่นเขาก็ทำเหมือนกัน บอกตามที่ดูเด้อจ้าโอเคค่ะ
อืมครับแม่น ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ของก็หัวว่า
อืม
หน้าถือกับหน้ารัดบ่เต็มเลยนี่
มีแต่น้ำบ่มีเนื้อ
บ่ก็บ่บ่แม่นว่าบ่เต็มอันนั้นดิ
อ๋อ
นี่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 
ของว่าบ่
ว่าว่าเฮาเฮ็ด YouTube นี่เรื่อยเปื่อย
อ๋อก็คุย
อืม
มีแต่น้ำ
ล่อ ล่อพระอาจารย์
อืม
บ่มีเนื้อ
เพิ่นนั่นนี่ล่อหลวงพี่อยู่ไหมค่ะ
ก็ไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะมันก็ต้องเว้ากันไปจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าตอนคลิปมันก็สิตัดให้
ตอนคลิป
อืม
นั่น
มันก็ตัดออกมาอยู่จ้า
หกหาออกเล่าอีกอีพอว่าซั่น
ฮะ
อีพอให้ห้ากันคุณมินมินนะครับ
นี่นะเพิ่นว่า
เอา
นี่พันเพิ่นว่า
ไหนยังเสียบอยู่หัว
คือการไล่สดเป็นการทักทายกันก่อน
อยู่หัวใดก็เป็นตาเด้
บ่ไหม้นะ
แม่ <laughs> ปาดไม่เสียบลูกเสียนน่ะเด้ซ่า บู๊ยมันเสียบมาแต่เหิงล่ะ
เสียบอยู่ เสียบอยู่หัวแม่
เอาไม้เสียบลูกเสียนมาเสียบหัวยาย นี่ล่ะที่เพิ่นว่าอั่น มีแต่น้ำเนี่ยบ่มี
ว่าตรงๆว่า
ไป
ไป
ตรงๆนะครับ
เพิ่นสิมาเอิ้นแล้ว
ไป
ไป
ไปบาดนี้
บานนี้พร้อมแล้วครับบานนี้
ไปหลวงพี่พร้อมแล้ว
บาดนี้มาไปเอาเนื้อจะมาไปเอาเนื้อ น้ำเข้าแล้วไปเอาเนื้อน้ำก้นบัด
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะมื้อนี้มาตาม
สวัสดีนะคะสวัสดี
ต่อ ตัวเลขแนวทางนะคะปูหมูนะคะ
รอหลวงพี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวตั้งกล้องอีกสักอันกันเด้อพี่น้องอยู่กับอาจารย์
ขาลงกัน
เออ ผู้ใดอยากโชคดีวันนึงเพิ่นคือบอกคักบอกแน่แต่เด้ เพิ่น อันเชิญเทวดามาแล้วมาเว้า
โอ้เพิ่น นำของหวานคักแต่น้องมื้อนี้
อืมว่า ส่งมาเสิร์ฟเพิ่นนะ
ให้เพิ่นส่งเอา
<laughs> บริการนะ
บริการตัวเองเด้อไผ
อืมบริการนะ
อยากได้กาแฟก็เชิญ
เออ
โอวัลตินก็มี
เลือกเอาเลย
อันนี้เรียกเอาแล้วล่ะโอวัลตินแล้ว
เออ บักท่านก็มี
โอ้ยตาย ท่านอิ่มแล้ว
อืมเอากระดาษมีบ่เออกระดาษอันเก่าไปเดี๋ยวมีข้างหลังมีอยู่ย่ำเขียน
คุณเด้อกาแฟทั้งคุณช่วยตัวเอง
อืม
กินสองแก้วแล้วมั้งนี่
อืม
เอฟ ซี ส่งกาแฟมาให้
เออก็ดีเลย
ก็ได้ กาแฟเพื่อสุขภาพประจำเราให้ลองก่อน
อืมอืม
คันกินดีกินนั่นก็ให้ขาย
อืม
เอาเป็นทางการได้บัตรให้เฮา
นะ
นะตอนนั้นก็
ตอนนั้นบ่ท่านเป็น
เอื้อนพี่เอื้อนน้องมาก่อนนะครับ
มันได้ว่ามันมีแต่หน้า
มีแต่น้ำบ่มีเนื้อนะครับ
ตอนนี้ตอน
บัดนี้
บ่
เออ
เอาเอาดีดิ
บัดนี้มาเอาเนื้อจ้าบัดนี้มาเอาเนื้อ
โอ้ยอันนี้ก็ เสียงดังบ้างเลย
ดังบ่กันดังปิด
ปิดก็ได้
ปิดก็ได้ปิดก็ได้เด้อ
มันจะบ่ได้
เลย
เออปิดปิดปิดตรงนั้นนั่นแล้วพอปิดตรงนั้น
ปิดปิด
ปิดมองได้ล่ะ
นั่นแหละนี่อยู่ผนัง ไปนาฬิกานี่
เอาพร้อมทุกคนทุกกล้องแล้วไป
อืม
เออแม่นอยู่ดังแห้งพด
อืมเอาเดี๋ยว
เอาเบิ่งสถิติเก่านี่ล่ะพี่น้อง
อืม
คันสิว่าเฮาอัน ตัวกัน
อืม
อ่าพร้อมแล้วก็
อืมนี่
พร้อมแล้วไป
เอาพร้อมแล้ว
ค่ะ
เอากราบนมัสการครับ
กราบ
อ่า
อาจารย์
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกคน
ครับ
เป็นไงงวดที่แล้วเป็นไงมันบ่
โอ้เลขเข้าตรงเป๊ะ แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อ
ต้องวางไปซื้อตั้งเกินหลายคน
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าบ่เหมือน
เอาตรงเป๊ะเออ
งวดแรกเนาะค่ะถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ยูทูบ
เออ
ที่คนบอก
สี่เจ็ด
ไม่ชัดว่าซั่นโอ้ยสัญญาณบ่ดีจน
อันนี้ให้
เปิดไฟเปิดไฟนี่นี่นี่ไฟนี่
งวดที่ผ่านมาเด้อ
บ่ค่ะเปิดไฟมันแห้งเหลี่ยม
บ่
สัญญาณแหมสัญญาณ
มันเป็นน้ำสัญญาณ
บ่เอาสัญญาณ
ขอโทษขออภัยเด้อสัญญาณบ่ดี
งวดนี้เอาไหมเนาะงวดนี้เนาะ
ค่
ครับงวดที่
งวดเมื่อนึงบ่
ะ
ผ่าน
ว่ากันเอาบัดนี้
งวดที่ผ่านมาสี่เจ็ด
เออเดี๋ยวงวดนี้
วันนี้
ขอขอเพิ่นใหม่ขอเทวดาเด้
วันนี้เอาคักๆ
อัญเชิญเทวดามาถามบัดนี้
เด็กเทวดา
คันเพิ่นจะเฮ็ดสร้างอีหลีเพิ่นก็ต้องบอกอีกใช่ไหมเนาะ
อ๋อเป็นเลข
ครับ
เออ
เทวดามันบ่ค่ะ
เออเป็นเลขเทวดาเด้อัญเชิญเทวดามาแล้วก็ถามเพิ่นเพิ่นก็จะมาสถิตเฮาอยู่อยู่มือนี่ล่ะอยู่นิ้วอยู่มือเฮาเขียน
ครับ
เพิ่นสิเพิ่นสิพาไปพาเขียนเอง
เอาเด้ เออเพิ่นสิพาไปแล้วเด้เออเพิ่นสิพาเขียนเอง บ่ได้กำหนดเองเด้ บ่ได้กำหนดเอง เริ่มได้ไหมเนาะ
ครับ
เริ่มเลยแมันบ่
นิมนต์เลยครับผม
เออ
อ่ะ
มาจากอัญเชิญเทวดาได้ปะเนี่ย
ครับ
นิมนต์ค่ะ
พระอริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตอังปนันตุ สักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจาคาเมตะรุวนะคหาเนเคหาวัตุมิเกเต ภุมมาจายันโตเทวาชรธารวิสาเมยขะคันธาปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาธบุเมสุนันตุ ธัมมสาวนาการโรอายัมปทันตา ธัมมสาวนาการโรอายัมปทันตา ธัมมสาวนากาโร อายัมปทันตา สาธุเด้อเทวดาทุกชั้นทุกภูมิ จนถึงชั้นพรหมโลกรวมถึงเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าด้วย เทวดาที่สิงสถิตอยู่ณที่นี่ในวัดอริยมรรคารามบ้านแดงแห่งนี้ เออถ้าท่านมาแล้วก็ขอให้ซอยไปดลจิตดลใจเนาะให้พูดละมองกองสลากมองผู้ออกกองสลากคือเก่าล่ะ เทวดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออาราธนา ขอให้ท่านทั้งหลาย ไปแจ้งข่าวไปบอกเลยล่ะไปไปบอกให้เพิ่นออกตัวนี้รถล่ะ ตัวที่จะมาจะถามนี่เขียนให้มั่งนี่นี่ให้ญาติโยมสาธุชนทั่วโลกได้เห็นได้ ได้โชค มีโชคดีโชคลาภ เพื่อเพิ่นจะเจ้าที่เจ้าฐานด้วยกันล่ะเด้อ ขอเสื่อนเสื่อนขอเสื่อนเลื่อนเชิญเจริญพร เทวดาขอขออาราธนาทุกสันทุกภูมิจนถึงสันพรหมโลกพระศรีเมตไตร เอ่อที่จะมา เกิดในอันภพต่อไปคือกันก็ขอให้ มาดลจิตดลใจ ให้ไอ้อาตมานี่ได้ เขียนปากกา ลงไปแล้วก็นำผ้าสู่เลข ที่จะนำโศกให้ญาติโยมงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะมาถึงนี้ บัดนี้ก็ ให้เป็นดลจิตดลใจ ผู้ที่จะออกกองสลากเลยเด้อ ท่านทั้งหลาย ผู้ที่ออกกองสลากเลยว่าเพิ่นจะออกตัวใดให้ไปบอกที่พูดรถเอาตรงๆก็บอกนั่นล่ะบัดนี้สามตัวเลยตรงๆแล้วบัดนี้ ทั้งสามตัวทั้งสองตัวมันตรงๆหมดรถเอาบัดนี้ก็เริ่มรถบัดนี้ เอาเลขสามตัวเนาะสามตัวก่อน
สี่ ห้า
สี่ห้าสี่
บัดนี้ถามมันเลขสามตัวนี่จริงหนึ่งให้เขียนอีกรอบนึงเพื่อน เอาแต่ว่านี่เลขสามตัวตัวนี้เนาะวันนี้สองตัววันนี้ สองตัวทวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เลขสองตัวเอาตรงๆเลยเด้อเอาไปบนละ ผู้ที่จะออกเลยล่ะบุกกองสลากคนนะ แม่นตัวนี้บ่คันแม่นตัวนี้นี่เขียนซ้ำดูอีกทีนึง อันนี้ถือบ่นี่ อ๋อ
สาธุ
เออเอาคนบอกดีแล้วเอาญาติโยมพาพิจารณามึงบัดนี่
สาธุสาธุ
สองห้าสองห้า
อืม อืม
ถูก
เออ
สองตัวล่างสองห้า
บอกว่าถูก เออ
ถูก
วันประจำวันที่หนึ่ง
สี่ห้าสี่
ง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆเลยนะครับก่อนอั้น จัดหนักเลยงวดที่ผ่านมาแต่ถ้าจากงวดที่ผ่านมา
อืม เอองวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมา
เข้าตรงๆคือสี่เกียรตินะครับ
มาตรงๆเลย นี่งวดที่ผ่านมา
ครับอันนี้สถิติน้อยจากเนาะ
เออสถิตินี่
อนุญาตนะคะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
เอองวดที่ผ่านมา
สีออกว่างเฮี้ยงกันได้บ่เฮ้ยเพิ่นพี่น้องเพิ่น
เออได้ได้ได้
บ่บ่บ่
สี
บ่เพิ่นสิสับสนเพิ่นสิ
บ่
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งสถิติอัน
สับสนเอาจังซี่ครับ
เออเออสถิติ
นี้คือ
อันนี้งวด
เออเออ
สถิติ
ก่อนเขียนประกาศสีน้ำเงินคำว่างวดก่อนให้เนี่ยค่ะ
เออ เออนี่เนาะ
จ้ะ
ว่า
งวดก่อน
เขียนเลยกันเลยเนาะ
เขียนทับตัวใหญ่โลด
เขียนทับรถอาจารย์ครับ
งวดแรกเนาะค่ะอันนี้งวด
งวด
เออ
แรก
แรกงวดก่อนงวดที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดนะครับอ้าวนี่งวดก่อน
งวดก่อน อ่านี่ละ
อืม
นี่คืองวดก่อน
นะครับ วงกลมมานะครับนี่สี่เจ็ดน่ะตัวสี่เจ็ดน่ะ
สถิติ
นี่ออกสี่เจ็ดล่างนะครับนี่
อันนี้ อันนี้คือสถิติงวด
เออ
สถิติงวดที่ผ่านมานะครับ
เน้นล่าง
อืมล่างตัวเดียว
ออกตรงๆอีหลีพี่น้องบ่ได้กลับเลยนะครับ
มาตรงๆเออบ่ได้กลับ เออบอกคักบอกแน่ว่าแปลว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากเฮ็ดเฮ็ดสร้างอีหลีนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นอยากมาซอยญาติโยมตอนนี้ก็คือทางวัดอริยมรรคารามนี่ก็อยู่บ้านแดงก็คือเพิ่น เฮ็ดโรงครัวมาเฮ็ดโรงครัวอยู่นี่ก็เป็นหนี้อยู่ สองแสน กว่า
ครับ
ก็เลยอยากจะบอกบุญญาติโยม เอ่อถ้ามันบอกบุญญาติโยมญาติโยมก็ต้องมันจะไปหาเงินมาใส่เนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยให้แนวทางนี่แหล้วเนาะให้แนวทางตัวเลขไป
ครับ
อาจารย์เขียนเบอร์โทรลงน้ำเลยแล้วค่ะ
ตามมีโชค เออเออเขียน
เขียนเบอร์โทรลงข้างล่างครับอาจารย์ครับ
เป็นนี่เนาะ
อัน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 งวดงวดใหม่ค่ะ
ไปไปพูดครับ
วัดมาใหม่เขียนลงไปเนาะ
อ่าไปไปทัดไปพุ่นนะครับเขียนเขียนไต่
เบอร์โทรแน่ฮะมี
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมบุญนำ
เออ
เอาใต้ตัวเลขเทิงๆนี่อาจารย์เทิงบรรทัดเทิงบรรทัดนะครับ
นี่บ่ นี่บ่
ครับ
เบอร์โทรนะครับโทรตรงมาเลยก็ได้นะครับ
เออ
หมายเลขบัญชีก็ค่อยโทรมาถามอีกทีนึงนะครับจากพระอาจารย์เพิ่นนะครับ
เออ
ตรงตรงเลยนะครับ
เออเอานี่ศูนย์หกห้าหกสองหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
เอาหมุนบาดนี้อาจารย์หมุนหมุนมาเออนั่นนะครับ
เออเอานี่แหละ
อันนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภา พันสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เขียนชื่อพร้อมบ่
บ่บ่เขียนก็ได้
บ่ต้องเขียนก็ได้
บ่ต้อง
ค่ะ
ครับ
เนาะ
เพราะว่ามีเบอร์โทรแล้ว
จ้ะบ่เขียนก็ได้หรอก
เออเออ
เดี๋ยวเพิ่นสิถามอยู่ใน
เออเออเอาถ้ามันโชคดีโชคหมานก็โทรมาเบอร์นี้ล่ะหลวงพี่อยู่วัดนี่ล่ะ
นั่นหรอก ค่ะ
พาเฮ็ดพาสร้างเนี่ยโยมเอ้ย
สี่ห้าสี่สองตัวล่างสองห้า
อืม
แต่
ตัวเลขบ่หลายเนาะค่ะ
เออบ่หลาย
แต่ว่าตัวรางนี่สำคัญขนาดเนาะงวดที่ผ่านมาตรงๆเนาะ
เอองวดหนึ่ง บ่ได้ตรงๆเลย
สี่เจ็ดอันนี้ก็สองหาอย่าลืมเด้อพี่น้องสองหาคือสิว่าแม่นหาหาดอกที่เนาะอาจารย์เนาะ
ว่าบ่ได้ <laughs> พี่นางเอาเด้อเออ
เทวดาเพิ่นให้มาคักงวดวันหนึ่ง
เออแต่ว่ามันตรงเด้บางง
งวดวันหนึ่ง
ครับ
กลับผมก็บ่ได้กลับเนาะ
ก็ตรง
ครับ
ค่ะแม่น
โอ
บริการเลยครั้บ
ค่ะ
ยว่าซั่นดอกโอ้โหเพิ่นอยากกันให้หมดหนี้หมดสินนี่ตัวนี้ว่าซั่นดอก
เลขขอเทวดาเนาะอาจารย์เนาะคักอีหลี
เออ เพราะว่างวดก่อนมันบอกถูกอยู่ที่บอกโยมแม่นางไปหั่นเด้บัดนี้บอกสามตัวไปเพิ่นมันแตกเป็นหกประตูแม่นบ่
ครับ
มันถูกโอ้เป็นแต่นำอยู่อาจารย์เป็นนำอยู่ซั่นเด้
อืม
มาได้มาบอกอีกงวดต่อมาบ่ได้บอกบัดนี้มาแปดสามมันออกแปดสามมันเด้
อืม
ก็เลยมาถามมันแล้วถามมื้อเลยแล้วนี่ตอนเชิญเทวดาอยู่นั่นแล้ว
อืม
เลขออกแปดสามแล้วแม่นบ่ถามงวดนี้บัดนี้แปดสามอีกบ่ได้เขียนอามาเลยบอกในใจมันออกแล้วว่าซั่นเลยถามอีกแปดสามอีก
ครับ
ออกแล้วว่าซั่นพูดน่ะถามอีกไปห้าสามบัดเลขมันออกเท่าใดแปดสามบัดโอ้ย
โอ้
แตนก็ลงโทษทั้งสองมือเลยใครอุ้มทุ่ม
ครับ อาจารย์มาตอดเลยบ่อาจารย์
แตนเอามาไปตัดหญ้าอยู่ใส่มือนี่มือแรกมือมาต่อมาเนี่ยมาตอดมือนี่ใครทั้งสองมือ
เพิ่นมาย้ำว่าเป็นหยัง
เขาเจ้ามาบอกแล้วบ่แล้วเพิ่นเออเพิ่นบอกแล้วเอิ้นเพิ่นมาถามแล้วบ่เชื่อเพิ่นแหม
คือบ่เชื่อว่าซั่นบ่ ครับผม
งวดนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อญาติโยมเอ้ย
ครับ
ทุกท่านทุกคนล่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
ทั่วประเทศทั่วโลกนี่ล่ะ
เอา
ตั้งใจ
ผู้ที่ติดตามนี่
เอาเจ้าคือบ่เอาน้ำมาถวาย
นี่มันนึงตรงๆอีหลีอืมเป็นหยังมีกาแฟอยู่
อันนี้จตุปัจจั
อืม
เขียนนะเขียนชื่อ
ย
อืม
งวดงวดเบิ่งหนึ่งตรงคักเนาะอาจารย์
ให้เรา
โอ้ตรงๆเลยแหมโอ้บ่เคยตรงปานนี้เด้อบัดนี้มาก็ว่าอยู่โอ้ผู้ใดก็บ่ตรงปานนี้เนาะ
ครับ
สำนักใดก็บ่มีผู้ใดตรงปานนี้แหม
โอ้สี่เจ็ดนี่
ว่าวัดเราคือโพดเลยเนาะ
เน้นล่าง
โอ้ยวัด
เน้นล่างพร้อม
โยมพี่สาวซื้อตัวเดียวเลยเนาะสี่เจ็ดตัวเดียวเลยบ่กลับพ้ร้อม
โอ
โอ้โยมโยมพี่สาวของของของหลวงพี่ของอาจารย์
โยมพี่สาวอยู่เดนมาร์กพุ่นน่ะ เออแล้วคือคักแท้เด้
เพิ่นก็เชื่อภูมิเนาะค่ะเพิ่นเชื่อ
เสียเสีย
เออ
ภูมิ เชื่อเพราะว่าเป็น
เชื่อดิ
เสียภูมิแล้วก็เสียอาจารย์
เลขเทวดา
เออเทวดาแหม
นำครับ ครับ
บ่ได้นั่นเด้บ่ได้ไปกำหนดเลย
ครับ
มันไปเอง
ค่ะ
แต่ว่าอั่น
มีความรู้สึกจั่งใดอาจารย์ตอนที่อัญเชิญเทวดาแล้วที่มาขอเพิ่นเนี่ยมันอาจารย์มีความรู้สึกจั่งใดนะครับ
เอ้าโทษตัวนี้ลืมปิดเสียงโทรศัพท์
โอ้เสียงว่าเรียกเขา
ปิดบ่ปิดเด้อ
เอาเสียงเรียกเขาอันบ่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เสียงอยากเข้า ลองคือบ่ดัง ปิดเครื่องก่อน อืม
เอามีผู้ที่ร่วมจตุปัจจัยกับอาจารย์เล็กน้อยๆบ่
คือ มีความรู้สึกคือเราเราจะปล่อยประมาณจะปล่อยตัว
ร่วมกับเขียนซื้อตัวกับมาเพิ่น
เอาเขียนซื้อต่อ
ไปตามธรรมดา
ได้ล่ะกระเป๋า
จะบ่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะเอามือไปจั่งใดแล้วจะบ่คิดอิหยังอะนะ ที่วางมือลงไปวางปากกาลงไปเนี่ยคือเราก็ปล่อยไปเองเลยเดะ สิแล่นไปเองโดยที่เราบ่ได้ควบคุมเลยเดะ
ครับ
บ่ได้ควบคุมหยังทั้งสิ้นเลย
สิมือมันสิไปเองแม่นบ่อาจารย์ครับ
เออสิไปเองเลย
อันนี้คือแนวทางตัวเลขพระอาจารย์หมู
อืม เออ เป็นแนวทาง
เขียนแม่นะ
นะครับงวดที่ผ่านมาสี่เจ็ดก็ได้กลับเลยนะล่างอย่างเดียวนะครับ
นี่ล่ะ เออแม่น
งวดนี้สี่ห้าสี่บน
ตรงตรง อืม
สองห้าล่าง
เนี่ยงวดหน้าเนาะหนึ่งกุมภาหกหก
นะครับ พี่น้องก็สลับซับเอาได้เด้อหาสี่บนล่างน้ำแน่
เออ เออแม่น
สองห้าห้าสองบนล่างน้ำแน่สินะครับ
เออแม่นแม่นมันก็
มีหนักมีเบา
บ่แน่มันอาจจะตรงเนาะอาจจะตรงคืองวดบ่หนึ่ง หรือว่าอาจจะเอาสลับก็ได้ก็ว่าบ่ได้
ที่เขา
แต่คันแม่นเดินโชคดีโชคหมานก็มาสร้างไม่มาสร้างนำกันเด้อญาติโยมเด้อ
ครับ
ทั่วโลกละ
งวดนี้จะเป็นงวดที่สองนะคะงวด
อืม เอองวดที่สอง
งวดแรกงวดแรกหลายๆคนกัสิเบิ่งก่อนเนาะค่ะเพิ่นว่า
ปีใหม่ เออแม่นแม่นแม่นอยู่
แม่นอยู่บ่ประมาณนี้เนาะค่ะ
ว่าโยมน้องเบลแม่นอยู่ไปเบิ่งโอ้หมื่นเก้าว่ะ ป๊าดข้ามขึ้นไปหมื่นแล้วเนาะ
พระอาจารย์สำหรับครั้งนี้นะครับทางช่อง ก็มาขออนุโมทนาที่จตุปัจจัยมาฝากนะครับมา
อืม เออเอาสาธุ
ทำบุญ
ร่วมทำ
เออทำบุญเนาะ
ทำบุญ
บุญค่าหลอดไฟค่าสายไฟ
เออ เออเอา
นิดๆน้อยๆสักก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เออ สาธุสาธุอืม
ซึ่งก็มี เฮฮาพารวยรัมณีชาแนลสองสองช่องนี่ห้าร้อยบาทแล้วก็มนตการพารวยหนึ่งร้อยบาทสอพาโชค
เออ
สอพารวยหนึ่งร้อยบาทร่วมครั้งนี้เป็นเงินเจ็ดร้อยบาทอาจารย์ครับ
เออสาธุ
ครับ
มารับพรหน่อยเด้อรับพร
ครับ
ยะถาวาริวหาปูลาปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปันนะละโสยถา มณิโชติละโสยถาสัพพีติโย วิวันชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
ธ
อืมอยูุ่ดีมีแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ
ครับ
อ่า
อ่าตอนนี้ก็
อืม
อาจารย์กัน ให้หน้าทางตัวเลขให้พรที่เรียบร้อยไปไปเบิ้งตัวเลขท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็จะได้อำลาค่าจาก
เออ เออเออ เออ
ครับ
พี่น้องนะครับ
เอาเอา
ขอแน่อาจารย์นะ
เออเอาเลยเอาเลย
แต่ว่าบ่เอาไปนำดอก เอาไปเบิ่งก่อน
<laughs>
อ่าเด้อพี่น้องเดี๋ยวกันเหมือน
อืม
มีเท่านี้หนึ่งเลขกัน
มามีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะ
เลขน้อยๆเลยครับพี่น้องครับ
บ่หนึ่งมันก็ซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ
เทวดาเพิ่นนั่น
ท่านที่ว่าถามพระอาจารย์ว่าสิให้ย้ำตัวใดเด่นตัวใด
บ่เอา
นี่ตอนนี้
ใกล้ๆมื้อก็ค่อยมาเพื่อพระ
เอาเอาซ้ำนี่ล่ะเออ
เออปากกา
อาจารย์เพิ่นฝันนิมิตฝันเนาะค่ะ
เออ เออแม่นอยู่
เดี๋ยวค่อยมาติดตาม
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขเทวดา
แต่ว่าเดี๋ยวลืมเว้าความฝันให้ฟัง
แม่
อือฮึ
เนี่ย
เพิ่นฝันดิ
เนี่ยฝันบ่
อืม
เอาเอาฝัน
เอาฝันฝัน
โอ้ยสิได้เติมฝันอีกตัวนี้
เอา
<laughs>
เพราะว่าความฝันนี่ก็นั่นดีเนาะค่ะ
ฝันกัน แม่นคือกันเด้เรา
อืม
เพิ่นอยู่ภูมิภูมิเจ้าที่ภูมิที่เพิ่นดี
มาฝันว่าอั่น มีคนมาหลายหลาย หลังจากเลขออกมาแล้วนะมาดีใจมันว่าคนนี่ลังมา
ครับ ในฝันติ
<laughs> ในฝันน่ะ คนหลายหลายบัดนี้ แต่ว่ามัน มันมีสิ่งหนึ่งก็คืออั่นถ้วยจานได้ไปแยกกันแหม มันเลยบอกว่าอั่น อันเจ็ดบวก เจ็ดบวกเด้อจานเฮาว่าซั่นมาเป็นคนบอกเขาเจ้า
โอ้
ครับ
เจ็ดบวก
เออ เจ็ดบวกเด้อเป็นเอ่อจานเฮาว่าซั่นฮ้องไปบอกเขาเจ้าบอกญาติโยมน่ะ
เจ็ดบวก เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดบวก
เออ จักไปจั่งใดแล้วมาบอกว่าเจ็ดบวกเด้อว่าซั่น
บวกอย่างน้อ
บวกหยังน้อเจ็ดไปบวกหยังน้อบาด
อืม อืมจังว่าแหล้ว
เพิ่นว่าซ้ำนี่ติค่ะ
เออว่าส่ำนี้ล่ะบัดนี้อั่น มาก็โอ้มียานขี่บ่เดะ
โอ้ได้ขี่ยาน
ได้ขี่ยานไปอยู่สูงๆพู้นแหม
ค่ะ
มันก็เอ้าคือแปลกแท้บัดนี้วะ ฝันจั่งนี้คือมาแปลกแท้บัดเนาะ โอ้มียานส่วนตัวแหมขี่แหม โอ้แปลว่านี่โชคดีเดะเนาะ งวดนี้โชคดีอยู่
ได้ขี่ย่าน
เออได้ขี่ยานแหม
โชคดี
แล้วก็คนก็หลายพร้อมเดะ
ครับ
คนมาหลายพร้อม
ถือสามตัว งวดนี้ย่าน
อืม
เออ
ถือสามตัวอยู่ปูให้
คันเข้างวดนี้คนสิมาหลายอีหลีล่ะค่ะ
เออ
คนสิมาหลาย
สี่ห้าสี่
แม่น บ่แน่เดะอั่นเพิ่นอาจจะฝันไว้ก่อน
ค่ะ
เอา
เนาะเพิ่นจะ
ค่ะ
คนชิงลูก
มาอาจมาเพิ่นอาจจะมาบอกนิมิตก่อนเออมาบอกก่อน
เพิ่นมาบอก
แมน
ก็ได้เดะ
แล้วก็เกียรติบวก
ฝันฝันเจ็ดบวก
เออเจ็ดบวกแหม
เจ็ดตัวเดียว
ฝัน
อันนี้ตองวดเพิ่นอาจ
เออเจ็ดตัวเดียวเลย
แล้วก็เครื่องไม้บวก
สิมา
อืม
ฝันเจ็ด
เออ
บวกอย่างน้อบาดนี้
จังว่าล่ะเจ็ดบวกเด้อว่าซั่นว่าซี้แหม
เจ็ดบวก
เจ็ดบวก
อืม
เอาให้เพื่อน
เจ็ดบวกเจ็ด ก็เป็นสิบสี่ <laughs>
จะเอาเจ็ดบวกค่าเพิ่นมาย้ำ
เจ็ดสิบวกหยังก็ใส่ตัว
เออ
อาเพิ่นมาย้ำอีกว่าเจ็ดบวกหยัง
แต่ว่า
กับอั่นกับหูหนึ่งแว่วๆคือสี่เก้าไปล่ะ
หืม
เอา
กับสี่เก้าน่ะ
มันเป็นแววๆเนาะ
เออมันเป็นแว่วๆแหม
แวว กระซิบเนาะกระซิบ
<laughs> เออมันเป็นเสียงกระซิบเขาเจ้าเว้าเรื่องเลขกันมันได้ยินมันคือเว้าคือสี่เก้าพุ่นล่ะ
เอาเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปนะครับกระซิบสี่เก้า
ในฝันนี่ในฝันในฝัน อืม เออ
กระซิบ
เจ็ดบวก
มีเลขท้ายกับสิบอีกเดีอาจารย์
เออมีไหมสี่เก้าไหม
โอ้ยบาทนี่
ครับ
ที่คักแต่บาทนี่
อืมแต่ว่าจะเป็นตัวใดเนาะบาดเนาะพิจารณาพิจารณามึงเอาเด้อญาติโยม
อืม ครับ
ทุกท่านทุกคน
อันนี้คือ
มันออกตัวใดขอให้มันถือออกอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันออกที่เห็นมาบอกไปนี่ตัวใดก็ได้
ค่ะ
ครับตัวใด
แม่นบ่
จ้าแม่นค่ะ
ครับแม่นครับ
เออ
อันนี้คือ
มันก็บ่หลายตัวบ่มากมายดอก
บ่บ่
บ่หลายครับน้อยๆแข็งๆจังซี่ล่ะ
อืม เออว่าบ่ได้เด้มันออกมา
คำมันอาจารย์คำมันอาจารย์คำมันซื้อเองได้สิซื้อตัวใดน้อนี่
โอ้ย
มักแห้งบ่
มันมักก็มักเอิ้นสองหาคืออันงวดมันหนึ่งหมดแล้ว
<laughs>
เพราะว่าหลวงพี่
มันตรง
มันตรงครับโพดเนาะ
อืมมันตรงแม่เลขล่างแม่
หยิบลอตเตอรี่ก็ได้ใบหนึ่งแม่น
เอา ขีดตัวแดง
ได้ใบหนึ่ง
บ่ค่ะ
อาจารย์
แนวอามาบ่ค่อยมักซื้อเลข
อืม
ไอ้ครูบาหำมันไปซื้อเลขสามตัวให้
อืม
ธรรมดาคันมักเลขมันก็ตัวเดียวเนาะสี่เจ็ดน่ะ
แม่นค่ะแม่นจ้ะ
แม่นครับ
บ่ซื้อเลยทั้งลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อแล้วบัดนี้เอ้าเพิ่นมาบอกจังซี่ลองมานะซั่นดอก
เลยลองหยิบไว้ใบหนึ่ง
ก็เลยใบหนึ่ง
สี่เจ็ดบ่
สี่เจ็ดน่ะเออ
โอ้
เรา
น่า
ได้อยู่นี่ล่ะ
ได้ใบหนึ่ง
ได้ใบหนึ่ง
สาธุสาธุได้ใบหนึ่งอาจารย์
เออ ได้ใบหนึ่ง
เห็นแม่นางแม่ออกคำวัดเพิ่นบอกสู่ฟัง
เออ
ว่าหลวงพี่ได้ใบหนึ่ง
นั่นแหละก็ซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงหมู่ไม่ออกนี่ล่ะ
<laughs> ละว่าอยู่ <laughs> ไปคืนเงินได้พันกว่าซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงแม่ออ
เออ
เออซื้อเนื้อย่างแจกมันแล้วกันน่ะนะ
กวัดแม่ออกคำเนาะ
แจกหมดแล้วบ่อาจารย์
เออแจกหมดแล้ว
บ่แจก YouTube ติมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดงวดจะมาก่อนคนมาท่านก่อนให้มันหมานก่อนเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งกันติค่ะหลวงพี่
เออรางวัลที่หนึ่งก่อนจะเอาอยู่งวดเดี๋ยววันที่เสี่ยงดวงอยู่
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้หาที่มันได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอาจารย์เนาะ
หาเจ็ดมันกระดังพอเนาะ
เออว่าไปแล้ว บ่หนึ่งติ
จ้า
อืมลงมา
ก็น่าสิสลาใจเนาะหาเก็ดดังเฮาก็เอาสี่เจ็ดนำอาจารย์หมูเนี่ยก็บ่ว่าเนาะนั่นล่ะนี่คือดวง
ดวง
อืม
เออแม่น
ดวง
คิดบ่พอ
แม่น
ล้วน
แม่นอยู่ดอกมึงอันเพิ่นบอกว่าสร้างมาได้ก็ยังบ่ออกนำเพิ่นอยู่ดิ
แม่น
ๆ โชคปานใดก็ได้
หมู่ YouTube ก็ได้
โอ้ยสร้างใหญ่เนาะ
ค่ะ
โอ้ย
อาจารย์เนาะ
อ่านี่เด้อค่ะคุณผู้ชม
เพิ่นให้คักให้แน่แม่
เลขเทวดามือพาไป
อืม
เอาบัดนี้ลาอาจารย์นะครับเด้อ
เออเอออาจจะพากันโชคดีเด้อ
ครับ
อาสา
โชคดีอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะไปสรุปตัวเลขให้ฟังนะ
เออ เฮาใกล้ๆมื้อเฮาค่อยมาก็ได้ดีกันเด้ล่ะ
มาอยู่
ครับ
เออเนาะ
มาโค้งสุดท้ายอยู่
ไก่ครับไก่มือสิค่อยมาคือเก่าล่ะอาจารย์ครับ
เออ เออ ใกล้มื้อเขาทางมันดีการเดินทางมันบอกเรื่องทำบ่ได้เรียนบ่ทางบอกก็ต้องดีไปเนาะ
ไปต่อที่พ่อสมัยนะครับไปต่อที่พ่อสมัย
สรุปตัวเลขนะคะ พระอาจารย์หมูนะคะเลขเทวดานะคะเบอร์โทรค่ะ ศูนย์หกห้าหกหกสองนะ
อ้าวสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะเลขมือลั่นนะคะสี่ห้าสี่นะคะ
อาจารย์หมูนะครับ
แล้วก็เลขสองตัวก็สองห้านะคะเลขนิมิตนะคะ
วันนี้เป็นงวดที่สองแล้วนะครับ
เจ็ดบวกนะจักสีบวกอีหยังนะคะเลขเจ็ดบวกนะคะแล้วก็เสียงกระซิบนะคะในความฝันนะคะก็คือสี่เก้านะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะของพระอาจารย์หมูนะคะผู้ใดมักได้ชอบก็ รับไว้พิจารณานะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะจี๊ดพารวยน้ำเนเด้อค่ะ
เอาสุดท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข อาจารย์หมูนะครับงวดที่ผ่านมา ไปออกมานำเนาะ
อันนี้
เจ็ด เนาะ สี่เจ็ดล่างตรงๆนะครับวันนี้
งวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นก็ได้สี่เจ็ดล่างนะคะ
ห้า ครับเขียน
สี่เจ็ดล่างตรงๆนะคะแต่แอดกะบ่ได้
ตัวร่อง สอง สองตัวคือสองห้า
อ่ามานะคะงวดที่ผ่านมานะติดธุระนะคะงวดนี้ก็เลยมีโอกาสเข้ามานะคะ
วันนี้เลข เลขเราฝันนะครับฝันว่า เจ็ดบวก
นี่นะ
เจ็ดบวกครับโทษโทษครับ
แคปได้เลยนะคะชัดเจนบ่เนาะอาจจะ แดด ทั้งใด
นี่ครับสำหรับแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับเลขพระอาจารย์หมูย้ำให้พี่น้องได้จำไว้นะครับอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้กับเบิ้งนะครับเบิ้งแล้วกันห้ามากกับแจ้งลงทุนนะครับ นี่ครับเลขเทวดามือพาไปสามตัวคือสี่ห้าสี่ แยกให้นะครับสี่ห้าแล้วก็สี่สี่เดี๋ยวนะครับเพื่อ
อิหยัง
สำหรับเลขสองตัวคือสองห้า เลขฝันก็คือเจ็ด
ค่ะถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปแล้วนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆเด้อถูกหวยรวยเงินทอง สุขผู้สุขคนนะผู้ใดมักได้ชอบ เลขพระอาจารย์หมูนะคะเลขเทวดากะ รับไว้พิจารณานะคะเลขกะบ่หลายตัวเนาะค่ะ ค่ะท้ายคลิปนะคะ
ทางมาถึงท้ายคลิปแล้วพี่น้องครับ
กะเดี๋ยวเอสกะสิได้ลงเวทีนะต่อไปนะคะต่อสถานีต่อไปก็เป็น พ่อสมหมายนะคะพ่อสมหมายนี่ก็ สามตัวเลยนะห้าหนึ่งเก้านะคะ ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจกสุขมันมันสุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ